การทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้ทุกคนถูกใจนั้นมันยากมากๆนะครับ อย่างเช่นผมนี่เป็นยูทูบเบอร์ ผมวิพากษ์วิจารณ์คนนี้ คนที่รักเขาก็จะเกลียดผม แต่คนที่ไม่ชอบเขาก็จะรักผม หรือคนที่เป็นกลางๆก็จะได้ ความรู้นะครับ แล้วก็จะได้คิดว่าจะเกลียดผมหรือจะรัก เพราะมันเป็นสิ่งธรรมดานะครับในการที่ เราทำงาน เราทำอะไรก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างมีคนแก่คนหนึ่งนะครับ เดินเข้ามาในที่ทำงานเรานะครับแบกลังของมา กล่องหนึ่งเดินเข้ามา เราเห็นปุ๊บ เราก็ตรง ปรี่เข้าไปช่วยยกของคนแก่นั้น แล้วก็เดินไปวางไว้ที่คนแก่เขาจะไปวาง ปรากฏว่าก็มีคน นินทา ลับหลังว่าผมน่ะแม่งสร้างภาพ ทำตัวเป็นคนดีไปช่วยเหลือผู้คน โอเค ก็มาเข้าหูผม ผมก็รับฟัง ผมก็จะไม่สร้างภาพแล้วล่ะ ปรากฏว่ารุ่งขึ้นอีกวันมีคนแก่คนหนึ่งเดิน ถือกล่องมาเหมือนกันเลยเหมือนกับคนแรกเลยเหมือนกันเป๊ะเลย ผมเห็นปุ๊บเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าว่าเดี๋ยว จะมีคนหาว่าเราสร้างภาพก็เลยยืนดูเฉยๆ คนแก่ก็ค่อยๆแบกของไปวางที่ที่แกต้องการ ปรากฏว่าก็มีคนนินทาลับหลังผมเอกว่าไอเนี่ยแม่งไม่มีน้ำใจเลย คนแก่แบกของมาแทนที่จะไปช่วย ยก กับยืนดูเฉยๆเอาแล้วสรุปแล้ว ผมก็คิดในใจว่าตกลงผมต้องทำอะไรไงวะ ผมต้องไป ช่วยยกของหรือผมจะยืนดูเฉยๆทำก็ด่าไม่ทำก็ด่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะทำและเราคิดว่า มันเป็นผลดีกับตัวเราและก็เป็นผลดีกับคนอื่นด้วยเราทำไปเลยครับ เราจะไปฟังเสียงเห่าหอนของคนรอบข้างที่มันไม่ได้หวังดีต่อเรา เพราะพวกนี้มันจะทำลายโสตประสาทเราทำให้ จิตใจเราไม่มั่นคง แปรเปลี่ยน คอยตาม คนนู้นคนนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ถูกใจคนทุกคนหรอกครับ ไม่มีครับที่จะถูกใจคนทุกคน มันก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ตามธรรมดาตามประสา แต่เราควรจะฟัง คนที่เตือนเรา แล้วก็ดูที่ว่าเขาคือใคร เขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนเลว ถ้าเขาเป็นคนเลวเราไม่ต้องไปฟังมันถ้าเขาเป็นคนดีเราก็รับฟัง แต่เราจะทำไม่ทำมันก็อยู่ที่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นครับอยากทำอะไรทำไปเลย อยากช่วยเหลือใครช่วยเหลือไปเลยอยากไม่ช่วยเหลือใครไม่ต้องช่วยเหลือใคร ดีที่สุดครับ จากมุมมองของกริชผมกริชพลเดชวิสัยครับ